สวัสดีคุณผู้ชมและผู้ฟังทุกๆท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ เรื่องเล่าแปลกหน้า วันนี้เรามาฟังเรื่องราวหลอนๆจากสมาชิกหมายเลข สอง สาม สอง ห้า สาม แปด ห้า เรื่องคำสาปแช่งจากผีตายโหง เรื่องนี้แม่เป็นคนเล่าให้ฟัง ยายเองก็รู้เรื่องและเหตุการณ์ดี ตอนนั้นเราจึงไปซักไซ้ยาย คะยั้นคะยอว่าเล่าให้ฟังหน่อย อยากรู้จริงๆ ยายจึงยอมเล่าให้ฟัง เริ่มเรื่อง ยายมีลูกทั้งหมดสี่คน แม่เราเป็นพี่คนโต คนที่สองเป็นผู้หญิง สมมุติว่าชื่อน้าน้อย คนที่สามเป็นผู้ชาย สมมติว่าชื่อจ่อย ส่วนคนเล็กนี้ไม่ขอพูดถึง เพราะตอนนั้นน้ายังเป็นเด็กเล็กมาก จำเหตุการณ์อะไรไม่ค่อยได้ ตาเสียตอนแม่อายุสิบห้า จบม.สาม พอดี น้าน้อยอายุสิบสี่ แต่หัวไม่ดี ออกจากโรงเรียนตั้งแต่จบป.หก แม่ไม่ได้เรียนต่อ ได้ลาออกจากโรงเรียนมาช่วยยายทำนา แม่ต้องเป็นเสาหลักของครอบครัว พอหมดฤดูทำนา แม่จะพาน้าน้อยไปรับจ้าง ได้วันละไม่กี่สิบบาท มันหนักมากสำหรับเด็กอายุสิบห้า ที่ต้องรับผิดชอบครอบครัว ยายเล่าว่าตอนที่แม่กับน้ายังเป็นสาว มีหนุ่มน้อย หนุ่มใหญ่ มาจีบมากหน้าหลายตา เรียกว่าหัวบันไดบ้านไม่เคยแห้งกันเลยทีเดียว ตอนนั้นยายคงสงสารแม่ที่ต้องทำงานจึงพูดกับแม่ว่าจะให้แต่งงานกับพ่อ ทั้งสองคนไม่ได้รักกันเลย ไม่เคยคุยกันด้วยซ้ำ แม่ก็ไม่ปฏิเสธ เข้าใจดีว่าบ้านต้องการผู้นำ พ่อกับแม่โดนคุมถุงชนให้แต่งงานกัน ยายรู้ดีว่าแม่รักผู้ชายอีกคน ที่แต่งงานกับพ่อเพราะความจำเป็น ยายเห็นแม่ไม่มีความสุข จึงได้พูดไว้ว่าลูกสาวที่เหลืออีกสองคน รักใคร ชอบใคร อยากแต่งงานกับใคร คงไม่บังคับจิตใจลูกอีก ส่วนน้าน้อย มีหนุ่มๆต่างบ้านต่างอำเภอ มาจีบไม่เว้นวัน รวมถึงน้าอ่วม หนุ่มบ้านเดียวกัน รุ่นราวคราวเดียวกันกับน้าน้อย ยายเล่าว่าน้าอ่วมชอบน้าน้อยตั้งแต่อนุบาล ตอนเด็กๆน้าอ่วมได้เงินไปเรียนอาทิตย์ละหนึ่งบาท ก็จะแบ่งมาให้น้าน้อยห้าสิบสตางค์ จนพอโตเริ่มเป็นหนุ่ม ได้มาก็มักให้น้าน้อยหมดเลย ส่งให้เสมอต้นเสมอปลายไม่เปลี่ยน แต่น้าน้อยกลับไม่เคยมีใจให้น้าอ่วมเลย แถมยังเป็นคนพูดจาแรงๆคิดยังไงก็พูดไป มีหนุ่มต่างอำเภอคนหนึ่ง มาจีบน้าน้อย ชื่อน้าพุธ น้าน้อยก็มีใจให้ จีบกันได้สักพักน้าพุธพูดกับยายว่า จะให้แม่มาขอน้าน้อย ยายก็ถามความสมัครใจของลูกสาว น้าน้อยบอกยายว่า ชอบน้าพุธอยู่เหมือนกัน ข่าวลือสะพัดรวดเร็วมาก ก่อนวันที่น้าพุธจะมาตกลงค่าสินสอด คืนนั้นเองน้าอ่วมได้มาหาน้าน้อยที่บ้าน เรียกอยู่นานพอสมควร น้าน้อยก็ไม่ออกมาพบ ยายจึงบอกให้น้าน้อย ออกมาคุยกับน้าอ่วม คุยกับเขาดีๆ พูดกับเขาดีๆ แม่ว่าเขาคงเข้าใจ น้าน้อยก็หน้าบูดหน้าบึ้ง ออกมาจากห้อง คืนนั้นยายยังไม่ทันได้หลับ จึงได้ยินบทสนทนาของทั้งคู่ชัดเจน มึงมาทำไมอีกไอ้อ่วม น้าอ่วมไม่อ้อมค้อม ยิงคำถามตรงๆเลยว่าน้าน้อยจะแต่งงานกับหนุ่มบ้านไกลคนนั้นจริงๆเหรอ น้าน้อยก็ตอบว่าใช่ พรุ่งนี้จะตกลงค่าสินสอด น้าอ่วมขอน้าน้อย ว่าอย่าแต่งงานกับน้าพุธเลย ฝ่ายนั้นให้สินสอดเท่าไหร่น้าอ่วมจะให้มากกว่าเป็นเท่าตัว น้าน้อยรำคาญ พูดตรงๆว่าไม่เคยรักน้าอ่วม ไม่เคยคิดจะรัก และชาตินี้ก็จะไม่รัก ต่อให้เหลือผู้ชายคนเดียวในโลก ก็จะไม่เอาน้าอ่วมมาทำผัว น้าอ่วมขู่น้าน้อย ว่าจะผูกคอตาย จะสั่งเสียไว้ ว่าชาตินี้จะรักน้าน้อยคนเดียว และจะรักน้าน้อยทุกๆชาติ น้าน้อยก็คิดว่าเป็นแค่คำขู่ น้าอ่วมคงไม่กล้าทำจริงๆหรอก เลยไล่น้าอ่วมกลับ ส่วนน้าน้อยก็กลับเข้าห้องไปนอน ยายเองซึ่งนอนแอบฟังอยู่ตอนนั้น ก็ตกใจอยู่เหมือนกัน แต่ไม่คิดว่าน้าอ่วมจะรักแรงถึงขนาดยอมตายได้ พอรุ่งเช้ามีคนมาเล่าให้ฟังว่าน้าอ่วมผูกคอตาย ยายจึงรีบวิ่งไปดู ส่วนน้าน้อยช็อกมาก และกลัวมากไม่กล้าไป พอยายไปถึงบ้านน้าอ่วม เสียงล่ำไห้ละงมทั่วบ้าน คนยืนมุงกันเต็มถนน สภาพศพตอนนั้นตาถลน ลิ้นจุกปาก ของเสียเล็ดเต็มกางเกง สงสัยว่าตายตั้งแต่เมื่อคืน และพบจดหมายลาตายหนึ่งฉบับ ที่น้าอ่วมเขียนไว้ก่อนตาย ในเช้าวันนั้น หมอผีก็มาทำพิธีกันบ้าน คล้ายๆกับปิดหมู่บ้าน คนในไม่ให้ออก คนนอกไม่ให้เข้า ตอนนั้นแม่ตั้งท้องเราได้ประมาณเจ็ดเดือน เป็นช่วงฤดูเก็บเกี่ยวข้าว พ่อกับแม่ไม่ได้กลับเข้าหมู่บ้านมาหลายวัน ซึ่งวันนั้นเป็นวันที่พ่อจะตีข้าว น้าจ่อยกับเพื่อนมาอยู่ที่ทุ่งนากับแม่ ตั้งแต่ขนมัดข้าวเข้าลานกองกองกันไว้ หนุ่มๆวัยรุ่นก็ช่วยกันตีข้าว เย็นวันนั้น แม่ทำกับข้าวที่เถียงนา แม่ถามน้าจ่อยว่า เพื่อนเองมากันกี่คน น้าบอกแม่ว่าเพื่อนมาช่วยกันสิบสามคน แต่พอตอนมากินข้าว แม่นับยังไงก็นับได้แค่สิบสองคน จึงคิดว่า เออ อีกคนเขาคงยังไม่หิว เลยไม่ขึ้นมากิน กินข้าวเย็นกันเสร็จทุกคนก็ลงมาตีข้าวในลานต่อ ตอนนั้นประมาณสี่ทุ่มกว่าๆได้ยินน้าจ่อยคุยกันว่าอยากสูบยาเส้น แต่ยาเส้นอยู่บนเถียงนาที่แม่เรานอนอยู่ พอสิ้นเสียง มีมือหนึ่งมาจับมือแม่นั้น เย็นยะเยือกมาก แม่จึงหยิบห่อยาเส้นใส่มือนั้น เพราะคิดว่าคงเป็นเพื่อนน้าจ่อยที่มาเอายาเส้น แต่ก็แอบคิดในใจว่าทำไมมันมาเร็วนัก สักพักเวลาผ่านไปประมาณสิบห้านาที มีคนวิ่งมาที่เถียง พี่เอายาเส้นให้หน่อย เอาแล้วไง แล้วเมื่อกี้ใครเป็นคนมาเอา เพื่อนน้าจ่อยบอก ยังไม่มีใครมานะ ทุกคนอยู่ลานข้าวหมด ผมก็เพิ่งวิ่งมาเนี่ย แม่มองไปที่ห่อยาเส้น มันยังวางอยู่ข้างมุ้ง ตรงที่แม่หยิบใส่มือนั้น แม่เองก็รู้แล้ว และข่มตานอนจนเช้า แม่เล่าให้พ่อกับน้าจ่อย ฟังเรื่องเมื่อคืนที่แม่เจอ ทุกคนลงความเห็นเดียวกัน ว่าคงเป็นผีน้าอ่วม คงมาช่วยเพื่อนๆตีข้าว แม่จึงบอกน้าจ่อย ลองนับดูดีๆ ว่าเพื่อนมาช่วยกันกี่คน จะนับกี่รอบกี่รอบ ก็นับได้แค่สิบสอง ห้วย น้าจ่อยอุทาน แล้วทำไมเมื่อคืน นับได้สิบสามคน ส่วนทางบ้านยาย พาน้าน้อยไปงานศพน้าอ่วม คนในงานมองหน้าน้าน้อยแปลกๆ โดยเฉพาะญาติของน้าอ่วม ยายพาน้าน้อยเข้าไปช่วยงานในครัว มีคนพูดเข้าหูให้ได้ยิน ว่าผูกคอตายเพราะผู้หญิงคนนี้นี่แหละ ต่างพากันซุบซิบนินทา จนน้าอยู่ไม่ได้ รีบกลับบ้าน ยายเล่าว่า น้าน้อยเองก็รู้สึกผิด จนถึงวันเผาน้าน้อยกลัวมาก ขึ้นไปวางดอกไม้จันทน์ไม่กล้ามองหน้าศพ กลัวภาพติดตา ยายแอบมองนิดนึงเล่าว่า น้าอ่วมตายตาไม่หลับ สัปเหร่อเอามือลูบปิดแล้วแต่ก็หลับไม่มิด น่ากลัวมาก งานศพผ่านไป เหมือนทุกอย่างจะปกติ แต่น้าน้อยเหมือนคนจิตตก ได้ยินเสียงอะไรก็กลัวไปหมด จะเข้าห้องน้ำแต่ละที ยายต้องลงมาเฝ้าหน้าห้องน้ำตลอด ตอนนั้น แม่ใกล้จะคลอดเราพอดี เกี่ยวข้าวเสร็จ พ่อก็ขนข้าวขึ้นเล้าประมาณเดือนกว่าๆแม่ก็คลอดเรา สมัยก่อนไม่ได้ไปโรงพยาบาลกันหรอก ยายเป็นหมอตำแยคลอดลูกกันตรงชานเรือนเลย แม่เล่าว่าเอารกเราไปฝังไว้ใต้บันไดบ้าน และเอาหนามโปะไว้หนาๆไม่อย่างนั้นกระสือจะมาขุดเป็นความเชื่อเรื่องฝังรกเพื่อให้คนคนนั้นไม่ลืมเรื่องถิ่นฐานบ้านเกิดของตัวเองนั่นเอง ตอนแม่อยู่ไฟที่ชานเรือน คืนแรกเลยประมาณตีสอง ทุกคนในบ้านหลับหมดแล้ว แม่มองลอดไม้พื้นเห็นแสงไฟดวงสีส้มๆแดงๆ ตรงน้ำค่ำข้างล่าง แม่เขี่ยเศษถ่านไฟร้อนๆแดงๆลงรู แล้วแสงก็ดับไป หลังจากนั้นไม่นานน้าน้อยก็แต่งงานกับน้าพุธ ทั้งเขยใหญ่เขยเล็ก ย้ายเข้ามาอยู่ด้วยกัน ทุกอย่างเหมือนจะราบรื่นดี ยายได้ยินข่าวแว่วๆเรื่องเนื้อความในจดหมายลาตายของน้าอ่วม ทำนองว่าจะตามเอาของที่น้าน้อยรักมาอยู่ด้วยแต่จริงๆบ้านเราไม่มีใครได้อ่านจดหมายฉบับนั้นแต่คนที่ได้อ่านเขามาเล่าให้ฟัง ว่าเป็นทำนองสาปแช่งน้าน้อย จะตามน้าน้อยไปทุกๆที่ ไม่มีใครแก้ไขอดีตได้ น้าน้อยก็ได้แค่ไปวัดทำบุญอุทิศส่วนบุญให้น้าอ่วม ต่อมาไม่นานนัก น้าน้อยท้อง ตอนนั้นน้าพุธอยากออกเรือนเพราะยายแบ่งที่ทำกินให้แล้ว คนละยี่สิบไร่ และแบ่งที่ปลูกบ้านให้อีกต่างหาก แต่ตอนนั้น ยายยังไม่ให้ออกเรือนเพราะน้าน้อยท้องอยู่ ไว้คลอดแล้วแข็งแรงทั้งแม่ทั้งลูกค่อยย้าย ตอนนี้ให้อยู่กับยายไปก่อน แม่ว่าจริงๆแล้วเราเกิดก่อนน้องสิบสามเดือน แต่น้าน้อยคลอดก่อนกำหนด อายุครรภ์เพิ่งได้แค่เจ็ดเดือน น้องเกิดมาเป็นผู้หญิงตัวเล็กมาก และตอนคลอดก็ไม่ร้อง ป้อนนมก็ไม่กิน คือนิ่งๆแต่ยังหายใจอยู่ แล้วสักพัก น้องก็หายใจรวยริน ยายอุ้มน้องวิ่งไปให้หมอธรรมเป่ากระหม่อม เงียบ ไม่มีสัญญาณตอบรับ หมอธรรมบอกกับยายว่าเขาแค้นแรงมากนะ แต่ฝั่งเราก็เหมือนมีของดีคุ้มครอง เขาถึงทำอะไรได้ไม่มากนัก ยายกระเตงหลานไปบ้านหมอธรรมอีกหมู่บ้านหนึ่ง เพื่อให้ช่วยเป่า เพราะยังมีหวัง ก็อีกเหมือนเดิม ยายอุ้มหลานขึ้นมาบนบ้าน เข้าไปปลอบใจน้าน้อย ทำใจเถอะนะลูกเอ๋ย แล้วหันมาบอกน้าพุธ ให้ไปขุดหลุมเตรียมฝัง น้าน้อยกอดร่างที่ไร้วิญญาณของลูก ร้องไห้แทบจะขาดใจ อย่าเพิ่งฝังเลยนะแม่ ขอดูให้แน่ใจอีกสักคืนก่อน เผื่อลูกจะฟื้นคืน ยายก็สงสารน้า เลยไม่ห้ามอะไร ตอนเย็นชาวบ้านได้ยินข่าว คนในหมู่บ้านก็มาถามไถ่กัน มียายคนหนึ่ง แนะนำให้ไปเป่ากับลุง แต่คนนี้แกไม่ใช่หมอธรรม แต่แกมีวิชาคาถา เอาวะ ไม่มีอะไรจะเสีย ลองดู ยายก็กระเตงหลานไปอีก ลุงสวดคาถาสักพัก อมน้ำมนต์ พ่นลงบนร่างน้อยๆ เสียงร้องเด็กตามมาทันที ของเสียต่างๆของเด็ก ออกเต็มตรงนั้นเลย พอกลับมาบ้านก็เหมือนเด็กปกติ ตั้งแต่นั้น ลุงก็ได้บอกว่าน้องคือลูกสาวของลุง น้องจะได้แข็งแรง อยู่เย็นเป็นสุข แต่ก่อนคนเก่าแก่โบราณเรียกโรคนี้ว่ากำเริบ พอน้องเริ่มโตประมาณหนึ่งขวบ น้าพุธก็พาน้าน้อยออกเรือนมาอยู่นา ไกลจากบ้านประมาณสามกิโลเมตร แต่ก่อนไม่มีรถ เดินดินลูกรังแดงๆ ฝุ่นตลบอบอวน ผ่านป่า ผ่านหนอง ผ่านทุ่งนา อยู่มาเรื่อยๆประมาณ เจ็ดถึงแปด ปี น้าน้อยท้องอีกครั้ง แกดีใจมาก ตั้งแต่อยู่กินกับน้าพุธ น้าน้อยไม่เคยคุมกำเนิดเลย น้าท้องได้สามเดือน กำลังจะเข้าเดือนที่สี่ คืนนั้น น้าน้อยฝันเห็นน้าอ่วม มายืนอยู่หน้าบ้าน เหมือนเข้ามาในบ้านไม่ได้ จ้องมองมาที่น้าน้อย ตาเขม็ง แล้วอยู่ๆ น้าอ่วมก็ยิ้ม เป็นรอยยิ้มที่น่ากลัวมาก แล้วอยู่ๆ คอก็หักพับลง ตาถลนออก แต่ปากยังยิ้มอยู่ น้าน้อยสะดุ้งตื่น และคืนนั้นก็ไม่กล้านอนต่อ เช้ามา น้ามาเล่าให้แม่เราฟัง แม่เราปลอบน้องว่าไม่มีอะไรหรอก มันก็แค่ฝัน สายมาหน่อยประมาณสิบโมงกว่าๆ น้องวิ่งมาเรียกแม่เราที่บ้าน บอกว่าน้าน้อยปวดท้อง แม่รีบวิ่งไปภาพที่เห็นคือน้าน้อยนั่งอยู่ที่พื้นห้องน้ำ เลือดท่วมขา เป็นกองกอง เหม็นกลิ่นคาวเลือดคละคลุ้ง แม่รีบพาน้าส่งโรงพยาบาล สรุปเด็กเสียชีวิตแล้ว หมอถามว่าล้มหรือเปล่า น้าบอกไม่ได้ล้ม ปวดท้องเข้าห้องน้ำ พอเดินเข้าไปยังไม่ถึงโถส้วมเลย เลือดก็ไหลออกมาไม่หยุด หมอตรวจร่างกายมดลูกก็ปกติดี หมอให้พักฟื้นและให้ยาบำรุงมากิน ปีต่อมาน้าน้อยท้องอีกรอบ เหมือนหนังม้วนเก่า กำลังจะเข้าเดือนที่สี่ แท้งอีก เหมือนว่าพอจะมีเรื่องร้ายๆเกิดขึ้นกับตัวเอง น้าน้อยต้องฝันเห็นน้าอ่วมทุกๆครั้ง จนพอเราเริ่มโตจำความได้ และรู้เรื่องบ้าง ตอนนั้นเราอยู่ประมาณป หก น้าน้อยมาที่บ้านเราตั้งแต่เช้า ร้องไห้มาด้วย เราก็งงๆ คือตอนนั้นเราไม่รู้ว่าน้าท้องอีก สามปีซ้อนเลย น้ามีความหวังเพราะอยากมีลูกอีก ที่ร้องไห้มาหาแม่ตั้งแต่เช้ามืด เพราะเมื่อคืนฝันว่าน้าอ่วมมายืนหัวเราะที่หน้าบ้าน แม่รีบพาน้าน้อยมาหายายในหมู่บ้าน ยายเอาที่นอนมาปู แล้วให้น้าน้อยนอนอยู่เฉยๆ ยายกับแม่นั่งเฝ้าอยู่ตลอด กลัวว่าจะเกิดอะไรไม่ดีขึ้นกับน้าอีก แต่แล้วก็เป็นอย่างที่ทุกคนคิด ครั้งนี้น้าไม่ได้ปวดท้อง แต่อยู่ดีๆ เลือดก็ไหลออกมาเอง วินาทีนั้น ยายกับแม่ต่างมองหน้ากัน ยายตะโกนให้น้าพุธรีบไปเหมารถ พาน้าน้อยส่งโรงพยาบาล สรุปวันนั้นก็ไปไม่ทันอีกตามเคย ต้องบอกก่อนว่าบ้านเรากับโรงพยาบาลห่างกันประมาณ สามสิบ กิโลเมตร น้าน้อยร่ำไห้ หมดหวังแล้ว ด่าสาดเสียเทเสีย ต้องการอะไร ทำไมต้องจองเวร จองกรรมกู ต่อมานาให้หมอฉีดยาคุมไว้เลย แกบอกว่าจะได้ไม่ต้องมานั่งเสียใจอีก ผ่านมาอีกหลายปี ตอนนั้นเราอายุ สิบสี่ ปี น้องลูกน้าน้อยอายุ สิบสาม ปี มีโรงงานจะมาเปิดแถวบ้านน้าพุธ โรงงานกว้านซื้อที่ดินแถวนั้นเกือบร้อยไร่ และที่ของน้าพุธก็ติดไปด้วย ตอนนั้นเราไม่รู้ว่าน้าพุธมีที่อยู่กี่ไร่ ย่าแม่ของน้าพุธขายที่ได้เงินประมาณสามล้าน แบ่งให้น้าพุธกับน้องสาวคนละราวๆเจ็ดแสนบาท ตอนนั้นน้าพุธกลัวว่าย่าจะรู้ว่ามีเงิน ก็โกหกพี่น้องว่าย่าแบ่งให้แค่แสนกว่าบาท น้าน้อยกับผัวกลัวพี่น้องจะมายืมเงิน เหมือนว่าทุกอย่างจะดี มีเงิน มีทองมากมาย น้าพุธเอาเงินไปซื้อวัวมาเลี้ยงฝูงใหญ่เลย ลงทุนไปประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น เลี้ยงไปได้ประมาณปีกว่าๆ น้าพุธอยากไปทำงานเมืองนอก มีนายหน้ามาติดต่อ ได้ขายวัวนั้นในราคาแค่หกหมื่นบาท ขาดทุนย่อยยับ มีคนในหมู่บ้านที่จะไปต่างประเทศพร้อมกันเจ็ดคน ทำเรื่องอยู่นาน ถ่ายรูปนู่นนี่นั่นอยู่หลายอาทิตย์ แล้วนายหน้าก็มาเก็บเงินก่อน คนละประมาณหนึ่งแสนกว่าบาท และแล้วก็มาเจอกับนายหน้าที่หลอกเอาเงินและหนีหายไป ในปีเดียวกัน เงินก้อนที่ขายได้ น้าพุธเอามาซื้อรถไถแบบเดินตาม จอดไว้ใต้ถุนบ้าน แต่ปรากฏว่าหาย ยายเริ่มจะไม่ไหว พาน้าน้อยกับน้าพุธไปดูดวงกับพระ พระท่านบอกแค่ว่า เขายังไม่ได้ไปไหนนะโยม มันยังไม่ถึงคาดของเขา เขายังไปผุดไปเกิดไม่ได้ เขาจึงยังคงวนเวียนไม่ไปไหน จริงๆแล้วยายเองก็ไม่รู้ว่าจะแก้ปัญหายังไง เพราะเราเองก็นับถือแค่หมอธรรม ไม่ใช่หมอผี แค่รู้ว่าเขาเข้าใกล้เราไม่ได้ ทำร้ายเราซึ่งซึ่งหน้าไม่ได้ ก็ดีถมเทแล้ว สองปีต่อมา น้องลูกสาวคนเดียวของน้าน้อย หนีตามผู้ชาย ฝ่ายเราก็ไปลากผู้ชายมารับผิดชอบ ตกลงว่าเขาจะมาแต่ง พอถึงวันนัดฝ่ายชายไม่มา อายชาวบ้านเขาไปอีก สองเท่าสามเท่า น้าน้อยกีดกันน้องกับผู้ชายคนนั้น น้าน้อยพาน้องหนีมากทม อายที่อยู่จุดจุดนั้น พากันมาค้าขายทั้งครอบครัว อยู่ได้สักพัก น้องก็แอบหนีไปหาผู้ชายคนนั้น เริ่มเข้ายุคที่มีมือถือ ทุกๆอย่างจึงดูง่ายไปหมด น้าน้อยฝืนลูกสาวไม่ได้ จึงยอมให้ฝ่ายชายมาอยู่กิน กับลูกสาวโดยที่ไม่ได้ตกแต่งตามประเพณี น้าพุธรับไม่ได้ เกลียดขี้หน้าลูกเขย และพ่อแม่ฝ่ายชาย จึงขอเลิกกับน้าน้อยต่างคนต่างอยู่ น้าน้อยกับน้องช่วยกันค้าขายเหมือนจะดีขึ้น แต่เปล่าเลย ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ น้องท้อง เป็นธรรมดา มีผัวก็ต้องท้องได้ น้าน้อยเดินทางกลับบ้านเกิด เพื่อมาขายบ้าน อ้างกับยายว่าบ้านหลังนี้ มีอะไรแปลกๆ แต่ก็แปลกจริงๆ ยายก็ไม่ขวาง ยอมให้ขาย อยู่บ้าน สองสามวัน นาก็กลับกทม นั่งรถทัวร์กลับ คืนนั้น ขณะที่หลับอยู่บนรถ น้าน้อยฝันว่าคนที่นั่งข้างๆ คือน้าอ่วม นั่งหันหน้ามาทางน้าน้อย ตลอดเวลาหลายปีที่เคยฝันเห็น เขาจะไม่เคยพูดเลย แต่คืนนี้บนรถทัวร์ มึง หนีกู ไม่พ้นหรอก น้าน้อยสะดุ้งตื่นเฮือก จ้องคนที่นั่งข้างๆ ตาไม่กระพริบ คิดในใจไม่ใช่แล้ว นารีบโทรหายายกลางดึกคืนนั้นเลย ทุกๆคนพอรู้ก็ต่างตกใจ คนที่น่าห่วงที่สุดตอนนี้คือน้อง เป็นอย่างที่ทุกคนคิดไว้เลย สายๆของวันต่อมา อยู่ๆ น้องเกิดปวดท้อง แฟนน้องพาไปหาหมอที่โรงพยาบาล หมอฉีดยากันแท้ง และคอยดูอาการเป็นระยะระยะ ยื้อได้ค่อนวัน เย็นของวันนั้น หมอบอกว่า หัวใจเด็กเต้นอ่อนมากๆ โอกาสรอดแทบไม่มี ที่ยังยื้อไว้ได้ขนาดนี้ พอมาถึงมือหมอเร็วทันท่วงที หมอเอาเด็กออกและขูดมดลูกเรียบร้อย ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า น้าน้อยขายที่มรดกที่ยายยกให้จนหมด ที่ตรงนั้นยังเป็นสปก.ราคาจึงถูกมาก ยายพยายามห้ามแล้ว แต่ก็เกินจะฉุด ราคาที่น้าขายทั้งหมด รวมๆบ้านด้วย ได้ราคาราวๆล้านห้า ซึ่งจริงๆแล้วถูกมาก น้าทยอยขายที่ทีละแปลง เรื่อยๆ จนหมด ตอนนี้เจ้าของที่ดินตรงนั้นก็ถือหลายมือ ทุกๆคนต่างมีสัญญาซื้อขายในมือ แต่ใบสปก.อยู่ในธนาคาร ติดหนี้ธกส.อีก สามแสนบาท ยายมารู้ทีหลังว่าน้าติดการพนัน ก็ตอนที่น้าน้อยหมดสิ้นทุกอย่างแล้ว พี่น้องที่เคยช่วยเหลือตอนนี้ หันหน้าไปทางไหน ก็เจอแต่ทางตัน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก น้องท้องอีกรอบ ยายไปวัดป่าประจำหมู่บ้าน บนบานศาลกล่าว ว่าถ้าหลานคนนี้เกิดมาปลอดภัย แข็งแรง สมบูรณ์ ยายจะมาบวชชี แก้บนเป็นเวลาสามเดือน สรุปว่าได้เลี้ยงจริงๆ ยายก็ไปแก้บนตามระเบียบ ส่วนน้าน้อยตอนนี้ ชีวิตเหมือนเดินถอยหลัง ทีละก้าว ทีละก้าว ติดหนี้รายวัน ที่บ้านนอกกลับบ้านก็ไม่ได้ กลัวเจ้าหนี้ฆ่าทิ้ง แรกๆ แม่เรากับน้านาก็ช่วยอยู่หรอก แต่หลังๆนี่เริ่มไม่ไหว เหมือนได้ใจว่าเดี๋ยวพี่น้องก็ต้องยื่นมือเข้ามาช่วย ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด น้าน้อยทะเลาะกับลูกเขย อยากจะให้ลูกช่วยใช้หนี้ที่ตัวเองก่อ ลูกเขยแกจึงพาน้องหนีไปตั้งหลักปักฐานที่จังหวัดอื่น โดยที่น้องเองก็เลือกผัว ไม่สนใจว่าคนเป็นแม่จะอยู่กินยังไง ทิ้งไปเลย ไม่ติดต่อไม่มาหา คงพ่อน้าน้อย ไม่มีมรดกตกถึงมือแล้ว เขาเลยไม่คิดจะเลี้ยงดู ตอนนี้น้าน้อยตัวคนเดียว หันหน้าไปทางไหนก็มืดแปดด้านไปหมด ส่วนเจ้าของกระทู้เองก็แอบช่วยบ้าง เวลาที่แกไม่มีจะกิน เรื่องราวก็เล่ามาจนถึงเวลาณปัจจุบัน ก็ไม่รู้ว่าชีวิตตอนนี้ของน้าน้อยจะเป็นยังไงต่อไป หากคุณยังไม่เคยได้รู้จักกับความกลัว ลองมาตั้งใจฟังเรื่องเล่าจากคนแปลกหน้าคนนี้ดูนะครับ รับรองได้เลยว่าต่อไปคุณจะมีแต่เรื่องราวที่แค่คิดก็ขนลุก ในช่วงเวลาที่ต้องเดินไปเข้าห้องน้ำมืดๆ ตอนกลางค่ำกลางคืน คนเดียวจะไม่เป็นแค่การเดินไปทำธุระแบบปกติอีกต่อไป ระวังหลังของคุณไว้ให้ดีๆ เรื่องเล่าแปลกหน้า